สวัสดีครับ ผมร้าน Family Pool Day นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมรวม สิบแปด ไอเดียทำงานระเบียงพร้อมสระว่ายน้ำ intex ระบบเกลือนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า สิบแปด ไอเดียเนี่ยครับ มีที่ไหนบ้าง มีรุ่นไหนบ้างทำงานระเบียงแบบไหนบ้างนะครับ มีนะครับผมตัวอย่างที่โชว์รูมของเราหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับมาเยี่ยมชมโชว์รูมก็สามารถมาที่แถวลาดกระบังได้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกมาเดี๋ยวมาชมคลิปนี้ก่อนครับว่ารวม สิบแปด ไอเดียสระพร้อมงานระเบียงสวยๆเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ที่แรกนะครับผมนี่เป็นของคุณหงนะครับ อยู่แถวรามอินทรากรุงเทพนี่เองรุ่น สิบหก ฟุตทำงานระเบียงแบบตั้งพื้นสวยๆเลยนะครับนี่นะครับผม ที่ที่สองนะครับ อันนี้ชื่อว่า บี พี Mountain Pool Villa นะเป็นพูลวิลล่าจังหวัดนครนายกนะครับผมใครอยากพักพูลวิลล่าก็ไปที่นี่ได้เลยทำทั้งหมดนะครับสี่หลังเลยเรียงกันแบบนี้ทั้งรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่สุด เก้า เมตรเลยนะครับ แล้วก็ที่ต่อไปเป็น สาลิกานะครับผมบ้านสวนสาลิกาอยู่จังหวัดนครนายกเหมือนกันนะครับนี่ทำเป็นพูลวิลล่านะครับผมทำงานระเบียงแบบขุดลงไปนะครับ นี่ ที่ต่อไปนะครับผมของคุณสศิชนกนะครับอยู่หนองจอกกรุงเทพนี่เองนะครับผมก็เป็นรุ่น เจ็ด เมตรนะครับทำงานระเบียงแบบตั้งพื้นมีหลังคาด้วยนะครับ นี่นะครับ At the Mountain อยู่อุทัยนะครับของคุณแชมป์นะครับสวยมากที่นี่วิวหลักล้านเลยนะครับเป็นพูลวิลล่าเหมือนกันนะครับสามารถไปพักได้นะครับนะครับ อ่าแล้วก็ที่ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นท่านพานุนะครับอดีตอัยการนะครับผมตอนนี้เกษียณละเอาสระว่ายน้ำไปออกกำลังกายในน้ำนะครับผมรุ่นใหญ่สุดเลย เก้า เมตรทำงานระเบียงแบบตั้งพื้นนะครับสวยๆเลยอยู่ข้างบ้าน นี่นะครับตัวนี้เป็น โชว์รูมของเรานั่นเองนะครับผมรุ่น เจ็ด เมตรทำงานระเบียงพร้อมนะครับพูลวิลล่านะครับผมบ้านสามหลังนะครับทำเป็นแนวสไตล์นอร์ดิกนะครับมาชมกันได้เลย ส่วนที่นี่นะครับก็เป็นของพี่บุรินทร์นะครับทำบ้านขายนะครับเป็นพูลวิลล่านะครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนี่บ้านหลังที่สี่แล้วนะครับที่ทำกับเรานะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็น ฮันแน่คาเฟ่นะครับอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทำคาเฟ่ขายเครื่องดื่มพร้อมสระว่ายน้ำให้ นะครับลูกค้ามาเล่นน้ำได้นะครับอ่านี่เป็นของนะครับผมลูกค้าของเรานะครับทำงานระเบียงรุ่น สิบหก ฟุตนะครับผมแบบตั้งพื้นพี่สุมาลีนะครับอยู่กรุงเทพนี่เองนะมาถึงไม้หอมบูติกรีสอร์ทบ้าง ตัวนี้อยู่มวกเหล็กนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับทำงานระเบียงแบบปูกระเบื้องแล้วก็วิวสวยๆเลยนะครับ อ่ะอันนี้ บี พี Mountain อีกสระหนึ่งนะครับรุ่น สี่จุดห้า เมตรสระเล็กก็ทำได้นะครับอยู่ข้างบ้านนะครับเลย ตัวนี้ก็เป็นของลูกค้านะครับเป็นบ้านส่วนตัวนะครับผมของคุณโบอยู่เพชรเกษมนะครับทำงานระเบียงแล้วก็มีที่กั้นเป็นกระจกด้วยนะครับเป็นไอเดียสวยมากๆนะครับ นี่ครับแล้วก็ของคุณนัทสานะครับอยู่จังหวัดระยอง ตัวนี้เป็นรุ่น เจ็ด เมตร ระบบเกลือทำงานระเบียงแบบตั้งพื้นอยู่หน้าบ้านเลยนะครับมีราวกันตกมีหลังคาด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ที่นี่นะครับ เป็นวิวแม่น้ำเลยสวยมากๆของคุณอนุพงศ์นะครับ เอาไว้ปาร์ตี้นะครับผมเอาไว้พักผ่อนนะครับ แล้วก็ชมวิวแม่น้ำไปด้วยทำงานระเบียงแบบตั้งพื้นสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ของคุณพิรมนะครับ นี่อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ ผมก็ทำนะครับหลังคาด้วยนะครับทำงานระเบียงแบบขุดลงไปด้วยนะครับ เอาไว้เล่นทั้งวันได้เลย แล้วก็ของคุณเก้งอันนี้เป็นบ้านจัดสรรนะครับทำงานระเบียงอยู่หน้าบ้านสวยๆเลยนะครับ นี่แล้วก็ที่สุดท้ายนะครับของคุณอภิชาตินะครับผมรุ่น สิบแปด ฟุตอยู่กรุงเทพนี่เองนะครับอ่าจบแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็น สิบแปด ไอเดียนะครับทำงานระเบียงสระว่ายน้ำ intex นะครับผมสวยๆเลยนะครับที่เอามาให้ชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีไอเดียนะครับงานระเบียงสวยๆที่ไหนมาอีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะรวบรวมทำคลิปแบบนี้มาให้อีกนะครับขอบคุณที่ติดตามชมมากๆครับสวัสดีครับ